แนะนำทำความรู้จักสำนักหอสมุดเบญญาลัย EP 2 นอกจากที่เราจะผลิตสื่ออักษรเบรลตามที่ทุกท่านได้รับชมใน EP 1 ไปแล้ว เรายังผลิตหนังสือเสียงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหมวดหมู่ นิทาน นิยาย วรรณกรรม เรื่องสั้น หรือแม้แต่หนังสือที่สร้างความบันเทิงต่างๆ แต่จะมีขั้นตอนการผลิตอย่างไรนั้นไปรับชมกันค่ะ สำหรับโปรแกรมที่เราใช้คือโปรแกรม OB เจ้านกหัวเขียวตัวนี้ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกหนังสือที่เราต้องการอ่านก่อน เมื่อได้หนังสือแล้วก็มาเปิดโปรแกรม OB ทำตามขั้นตอน อ่านเป็นบท แบ่งเป็นสารบัญตามเนื้อหาในหนังสือ ที่สำคัญจะต้องอ่านให้ชัดเจน ถูกต้อง อาจใช้น้ำเสียงตามเนื้อหาที่อ่าน เช่น หนังสือนิทาน จะเน้นให้สนุก น่าฟัง เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตัดต่อและนำขึ้นบริการบนเว็บไซต์เบญญาลัย เพื่อให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมาย บอกได้เลยว่าใครที่ชอบอ่านหนังสือ มาทำกิจกรรมอ่านหนังสือให้เป็นเสียงกับสำนักหอสมุดเบญญาลัยได้นะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีสิ่งที่อยากนำเสนออีกมากมาย แต่จะมีอะไรนั้นตามไปดูต่อ EP 3 กันค่ะ